ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นค่ะ บันไดก็มีนะคะ คนบอกก็มีค่ะ ว่าถ้าเผื่อขึ้นบันไดเนี้ยไปถึงข้างบนแน่ค่ะ นะคะ มาดูกันสิคะในตอนนี้ของรายการสิ่งดีๆมีมาเล่า Rajitkaew Vongpivat สวัสดีค่ะ ท่านพระมหาอุเทนปัญญาปริทัศน์นะคะ รจนาไว้ในพระไตรปิฎกร่วมสมัยเพื่อนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้และเข้าถึงพระไตรปิฎกได้ง่ายขึ้นค่ะ ในตอนที่ชื่อว่าควรตำหนิ ท่านจะตำหนิใครกันนะคะค่ะ ฟังดูนะคะ พระพุทธองค์ค่ะ ท่านตรัสรู้เองโดยชอบ แล้วก็จาริกเพื่อนำคำสั่งสอนมาสอนสรรพสัตว์ให้บรรลุตามที่พระองค์ทรงสอน เพราะพระองค์ทำเป็นตัวอย่างมาหมดแล้วค่ะ ว่าทำยังไง เดินยังไง ปฏิบัติยังไง จึงบรรลุธรรมนะคะ พระศาสนาของพระศาสดาเป็นคำสอนที่ ละเอียดถี่ถ้วนลุ่มลึกค่ะ แล้วก็สามารถที่จะ พิสูจน์ได้ว่าเป็นจริงได้ตามหลักวิทยาศาสตร์นะคะ ดังนั้น ทางเดินก็มีค่ะ คำสอนก็มีนะคะ ถ้าเราศึกษาพระธรรมคำสอนของพระองค์นะคะ จากทางพระไตรปิฎกหรือจากครูบาอาจารย์ที่นำมาถ่ายทอด ศึกษาโดยถ่องแท้จำได้แม่นยำนะคะ ลึกซึ้งแต่ไม่ปฏิบัติ แล้วยังไงคะ จะบรรลุธรรมได้ยังไง บันไดก็มี คนบอกทางก็มี แต่ไปไม่ถึงค่ะ ดังนั้นใครคะควรจะถูกตำหนิ Rajitkaew Vongpivat ถ้าเผื่อชอบก็ไลค์และแชร์นะคะ เพื่อเผยแผ่พระธรรมคำสอน สวัสดีค่ะ